Mu X Active สีขาวมุกกับงบออกรถพร้อมแต่ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปด บาท เท่านั้นได้ของแต่งสวยๆแบบนี้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลอีซูซุครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆอีกแล้ว จะเอามานำเสนอนะครับสำหรับด้านข้างของผมจะเป็น Mu X หนึ่งจุดเก้า Active อีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุก แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปบอกกันก่อนต้นคลิปก่อนไปเลยนะครับ ว่าคันนี้ใช้เงินออกรถพร้อมแต่งแบบนี้ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปด บาท เดี๋ยวไปดูครับว่าแสนสองดาวพร้อมแต่งเนี่ยมีของแต่งอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลย เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลย หน้าหล่อๆแบบนี้มีอะไรกันบ้าง คันนี้นะครับติดตั้งสเกิร์ตรอบคัน เป็นสเกิร์ตของคาโต้เป็นชุดเต็มเป็นหน้าเล็กลักษณะแบบนี้เลย มันก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้าที่ลักษณะไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มีสีดำเป็นตัวตัดนะครับ แล้วก็มีตัวพลาสติกสีแดงทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวาบริเวณไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามแล้วก็คันนี้ได้ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ติดไปเป็นที่เรียบร้อย สวยๆแบบนี้เลย ถัดมาด้านบน มีการติดในส่วนของตัวครอบกระจังด้านหน้านะขาวแบบนี้ ครอบกระจังด้านหน้า เป็นของชุดแต่งของคาโต้นะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของครอบกระจังด้านหน้าอีก สาม ชิ้น เงาลักษณะแบบ สติกเกอร์ฝากระโปรงนะครับตัวนี้นูนๆเพิ่มให้ตัวรถมีอะไรมากยิ่งขึ้นสวยๆแบบนี้เลยชอบไหมครับ ต่อไปมาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยนั่นก็คือในส่วนของคิ้วล้อ มากับชุดแต่งของคาโต้เต็มคันอีกเช่นเดิมนะครับคิ้วล้อขนาดเล็กเป็นสีดำเงาไม่ได้ใหญ่มากนะครับสวยๆแบบนี้เลยและที่สำคัญนะครับคันนี้ที่ทำให้ตัวรถดูเด่นและดูเหมือนตัวท็อปมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือล้อแม็ก คันนี้นะครับจากเดิมๆล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้ว เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วเป็นของ Mu X ตัว Phantom เป็นตัวท็อปสีดำเงาแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยเราทำให้ด้วยนะครับกับโปรโมชั่นแสนสองออกรถ พร้อมแต่งได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จุดถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัวข้อบันได ที่มีอยู่ในชุดแต่งของคาโต้อ่ะคุ้มมากๆถัดมานะครับก็จะเป็นตัวกาบบันไดนี่สีดำๆมีสีแดงเป็นตัวตัดสวยๆแบบนี้เลยช่วยป้องกันในกรณีเปิดประตูนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรับแรงกระแทกก่อนนะครับ ไม่ทำให้รถเราได้รับความเสียหายก่อนตัวนี้รับก่อน อ่ะแล้วก็ถัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นการแรปหลังคา สีดำเงาครึ่งคันรวมถึงหูกระจก พับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ คันนี้นะครับลูกค้าตั้งคอนเซปต์ไว้เองเลยว่าอยากได้เป็นโทนขาวดำ ให้มันตัดกันทั้งคัน ลักษณะที่ออกมาก็ลักษณะประมาณนี้เลยและที่สำคัญนะครับกระจกเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ เป็นสีดำทั้งอันได้ทำการเปลี่ยนเป็นกระจกพับไฟฟ้าเบิกของตัวท็อปมาใส่เป็นที่เรียบร้อยสามารถกดพับไฟฟ้าจากด้านในได้เลยเหมือนกับตัวท็อปเหมือนกับตัวท็อปเลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นของแต่งที่อยู่ในส่วนของด้านหลังทั้งหมดเลยข้างหน้าว่าหล่อแล้วด้านหลังของคาโต้ก็หล่อเช่นกันเริ่มต้นจากชิ้นแรกนะครับที่เป็นสเกิร์ตของคาโต้ก็จะเป็นท่อ สี่เหลี่ยมใบไม้เล็กๆนะครับสี่ท่อหลอกทางด้านซ้ายสองท่อด้านขวาสองท่อข้างหน้ามีโลโก้ของ Explorer อยู่แล้วก็มีไฟนะครับที่เป็นไฟหลอกนะครับถัดมาด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของกันรอยด้านท้ายตัวนี้เป็นของแบรนด์คาโต้จะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับก็คือเป็นลายรังผึ้ง แล้วก็เป็นสีดำมีตัวสีแดงตัดนะครับมีโลโก้ของคำว่า Mu X อยู่แล้วก็มีโลโก้ของแบรนด์คาโต้อยู่ ถัดขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของคาดเอวคันนี้เป็นคาดเอวมีไฟนะครับของคาโต้เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคาดเอวมีไฟของคาโต้เวลาเปิดไฟด้านหน้านะครับไฟด้านหลังก็จะติดลักษณะนี้เลยเป็นขีดยาวๆเป็นสีแดงๆนะครับพร้อมกับติดที่โลโก้ของ Mu X ด้วยสวยๆแบบนี้เลยถัดมาอีกจุดหนึ่งครับด้านบนสุดนะครับจะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์สปอยเลอร์ของคาโต้นะครับก็เป็นสีดำเงามาจากโรงงานเลยอันนี้ wrap หลังคามาแล้วก็ติดคาโต้ไปอันนี้ก็สวยเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งด้านบนสุดตัวนั้นเป็น ครีบฉลามเสาอากาศแบบหลอกนะครับอันนี้ติดเพื่อความสวยงามเพราะว่าจุดเดิมก็ยังอยู่แต่อันนี้เราติดเพื่อความสวยงามก็คือเพิ่มครีบฉลามแบบหลอกมาได้สวยๆแบบนี้เลยโอเค ในส่วนของภายในคันนี้นะครับ มีอย่างเดียวที่ทำนั่นก็คือเบาะหนัง คันนี้นะครับเลือกใช้เป็นเบาะหนังสีดำเกรดเนปป้า แล้วก็ใช้ด้ายเป็นสีขาวนะครับเนื่องจากดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญเลยมันเข้ากับตรงที่เท้าแขนและแผงคอนโซลด้านหน้า เพราะว่าเดิมๆจากโรงงานมาเป็นสีดำด้ายขาวคันนี้หุ้มหนัง เป็นเกรดเนปป้าสีดำด้ายขาวเข้าไปปุ๊บเข้ากันทั้งคันเลยสวยๆแบบนี้เลยแถมมีการเพิ่มในส่วนของโลโก้คูแม็ก สวยๆแบบนี้ด้วยเหมือนกับตัวท็อปเลย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว Mu X หนึ่งจุดเก้า Active สีขาวมุกคันนี้เป็นไงครับถูกใจใครหลายๆคนไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับสำหรับคันนี้ อย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับคันนี้ใช้เงินออกรถพร้อมแต่งแบบนี้เลยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทออกรถพร้อมแต่งแบบนี้สวยๆแบบนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปด บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเลทดาว สามแสน ไว้ให้แล้วก็ดาว ห้าแสน ไว้ให้นะครับเพื่อเป็นตัวเลือกในการพิจารณานะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อของผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หก สามหกสี่หก ไมเคิลอีซูซุโชว์รูมตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับชื่ออีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์และที่สำคัญครับโปรโมชั่นส่งท้ายคลิปนะครับเรามีบริการส่งมอบด้วยรถสไลด์กล่องของขวัญฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ